สวัสดีครับเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok M Eternal Love ทุกคนนะวันนี้เราก็จะมาแนะนำตัวอย่างกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะสำหรับรายละเอียดกิจกรรมทั้งหมดนั้นให้ เพื่อนๆนะครับไปดูประกาศ นะครับไปดูประกาศกิจกรรมประจำเซิร์ฟเวอร์ตัวเองนะครับนะ สำหรับตัวอย่างกิจกรรมเดือนกุมภาพันธ์นะครับจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวติดตามไปดูพร้อมกันเลยนะ กิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับนะลำดับแรกนะก็มาดู หน้ารวมของกิจกรรมก่อนนะครับนะ ก็จะมีประมาณนี้นะมีอยู่ หก เจ็ด แปด กิจกรรมโดยประมาณนะครับนะ หลักๆก็จะโชว์แค่หกกิจกรรมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นกิจกรรมการปลดล็อกนะครับนะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมปลดล็อกนะ ผู้เล่นก็จะต้องเข้าร่วมกิจกรรมประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับให้ครบถ้วนนะเพื่อ ปลดล็อกของรางวัลนะครับนะ ให้ถึงระดับจะเป็นสูงสุดนะครับ เพื่อรับรางวัลทั้งหมดนะ สำหรับบัตรตีบวก ที่จะได้รับเป็นรางวัลนะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นบัตรตีบวกแปดนะแล้วก็ บัตรตีบวกหกอุปกรณ์ส่วน เฮดแวร์นะครับก็คือส่วนกาชานั่นเองนะ สำหรับใครอยากปลดล็อกรางวัลแถวล่างนะครับนะแถวล่างตรงนี้ก็ต้องเสีย หกสิบแปด บี ซี ซี Coin ในการปลดล็อกนะครับนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ก็ กด ใช้ หกสิบแปด บี ซี ซี Coin แล้วก็ปลดล็อกนะครับเพื่อรับของรางวัลนะครับ เอ่อไอเทมแคปซูลระดับ เอส อาร์ เดือนกุมภาพันธ์มีอะไรน่าสนใจบ้างอ่ะเราก็ไปดูกันเลยนะ นี่นะครับไอเทมแคปซูลประจำเดือน กุมภาพันธ์นะ ก็จะเป็นไอเทมเกี่ยวกับตรุษจีนนะครับนะก็ประมาณนี้นะ ต่อมานะครับก็จะเป็นร้านค้ากิจกรรมนะครับนะร้านค้ากิจกรรมก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับนะที่น่าสนใจก็จะมีตัวกล่องสุ่ม costume นะครับนะ สำหรับกล่องสุ่ม costume ตัวนี้นะ ไอเทมที่ใช้แลกนะครับนะไอเทมที่ใช้แลกก็คือว่าผู้เล่นจะต้องไปร่วมกิจกรรมตีมอนทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะครับนะ ตีมอนแล้วก็เก็บ ไอเทมที่ใช้แลกให้ครบถ้วนนะ เมื่อเก็บไอเทมครบแล้วก็จะสามารถนำมาแลกกล่องสุ่ม costume ในร้านค้าได้นะครับ สำหรับ costume ประจำเดือน เอ่อกุมภาพันธ์ที่ผู้เล่นมีโอกาสได้รับในกิจกรรมนะครับก็จะเป็น costume ตัวนี้นะ คุณสมบัติที่ได้รับก็ฝากสมุด พลังป้องกันทางกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ พลังป้องกันเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับปลดล็อก เอ่อพลังโจมตีทางกายภาพบวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พลังโจมตีเวทมนต์บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ดังนั้นใครอยากได้ก็ต้องร่วมกิจกรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบัตรส่วน headwear นะครับส่วนหมวก อ่ะนี่นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นกิจกรรมบิงโกนะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนะครับนะเราก็มาดูของรางวัลก่อนนะแคปซูล ระดับ R นะครับประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ ก็จะมีไอเทมอะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับนี่เราก็ไปดูกันไวๆนะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับไอเทมที่อยู่ในแคปซูลระดับ R ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะ นี่นะครับอ่า แล้วก็จะมีบัตรตีบวกสิบนะครับสำหรับ เครื่องประดับนะแล้วก็ ไอเทมแคปซูลระดับ เอส เอส อาร์ ประจำเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราก็มาดูกันมีอะไรน่าสนใจ เอ่อก็จะมีหมวกนะครับมีหมวกอ่า อันนี้อันนี้น่าจะเป็นส่วนหางมั้งนะ อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งนะครับนะก็จะมีประมาณมีประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอเทมในแคปซูลระดับ อ่า เอส เอส อาร์ นะครับในกิจกรรมบิงโกนะ ดังนั้นถ้าอยากได้ก็อย่าลืมเข้ามาร่วมกิจกรรมบิงโกนะครับ กิจกรรมตีมอนนะครับทุกวันเสาร์และอาทิตย์นะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ในเวลา สี่โมงเย็นนะครับจนถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็จะอยู่ที่เมืองอิดรูทนะหรือเมืองดักดาบนะครับที่คุ้นเคยกันนะ กิจกรรมตีมอนก็เหมือนทั่วๆไปนะครับก็มาตี เอ็ม วี พี ตีมินิบอสตีมอนปกตินะครับเพื่อ หากล่องเพื่อเก็บกล่อง gift box นะครับนะไปเปิดรับของรางวัลนะ โดยผู้เล่นนั้นนะครับเมื่อตี เอ็ม วี พี แล้วนะก็จะมีสิทธิ์ได้รับกล่อง gift box เอ็ม วี พี นะครับ เพื่อเอาไปเปิดลุ้นรับ บัตรแลก costume นะครับนะ รวมถึงกล่องอื่นๆนะครับนะก็จะมีโอกาสได้รับ เอ่อไอเทม อีกเช่นกันนะครับก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมอื่นๆอีกเช่นกันนะ อ่ะดังนั้นนะครับก็อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมตีมอนทุกวันเสาร์และอาทิตย์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ในช่วงเวลาดังกล่าวด้วยนะครับ ตัวอย่างกิจกรรมอื่นๆนะครับ เราก็ไปดูกันนะว่ามีอะไรบ้างนะ สุดท้ายก็ขอขอบคุณในการติดตามนะครับ และกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีครับ